สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งนะคะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่องทรัพยากรของน้ำค่ะ
ไปดูกันเลย
น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ปริมาณน้ำที่มีอยู่ในโลกมีอยู่ประมาณ สามในสี่ ส่วนของพื้นที่ผิวโลก โดยน้ำเค็มในมหาสมุทรและทะเลสาบร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหก และเป็นน้ำจืดร้อยละ สองจุดสี่ ซึ่งน้ำจืดนั้นประกอบด้วยส่วนที่เป็นน้ำแข็งและหิมะร้อยละ แปดสิบเจ็ด ของน้ำในสถาในสถานะของเหลวร้อยละ สิบสาม ความสำคัญของทรัพยากรน้ำต่อมนุษย์นะคะ เป็นส่วนประกอบที่มีมากที่สุดในร่างกาย มีอยู่ สองในสาม ของน้ำหนักตัว โดยส่วนประกอบของส่วนต่างๆในร่างกาย เช่นเลือด น้ำเหลือง ตับ ไต เนื้อ ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ เป็นสารที่ช่วยในกระบวนการทางเคมีในร่างกายดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เช่นการย่อยอาหาร ช่วยในการลำเลียงสารสารต่างๆในร่างกาย เช่นการลำเลียงอาหาร การไหลเวียนของเลือด และยังช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย
ทรัพยากรน้ำนะคะ นอกจากน้ำจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราโดยตรงแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อเราในด้านต่างๆอีกนะคะ เช่น ใช้ในอุตสาหกรรมทุกประเภทโดยถูกใช้เป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิต เป็นตัวระบายความร้อน จากเครื่องจักรต่างๆ รวมไปถึงการทำความสะอาดเครื่องจักรนะคะ ใช้เป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ ใช้ในการเกษตรกรรมทั้งการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ ใช้เป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่งภายในประเทศและระหว่างประเทศค่ะ อีกอย่างนะคะคือใช้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ใช้ปรุงอาหารทำความสะอาดและซักผ้าค่ะ พืชนะคะ น้ำจะเป็นวัตถุดิบสำคัญต่อการสังเคราะห์แสงของพืชเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการงอกของเมล็ดพืช เพราะน้ำจะช่วยทำให้เปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนนุ่ม ต้นอ่อนสามารถแทงรากงอกออกมาจากเมล็ดได้ง่าย น้ำเป็นตัวทำละลายของสารอาหารและเกลือแร่ต่างๆที่มีอยู่ในดินเพื่อช่วยให้รากดูดซึมและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืช โดยพืชบกจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบโดยประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพืชน้ำจะมีน้ำประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปัญหาของทรัพยากรน้ำอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และอาจเกิดขึ้นโดยการกระทำของมนุษย์โดยตรง เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของประชากรและการพัฒนาของเศรษฐกิจของประเทศ เช่น การรุกล้ำของแม่น้ำ ที่อยู่อาศัย การก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำ การตัดไม้ทำลายป่า การใช้เชื้อเพลิงเผาไหม้ในปริมาณมาก ทำให้อุณหภูมิของชั้นบรรยากาศสูงขึ้น ฝนไม่ตกตามฤดูกาล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่มนุษย์สร้างขึ้นและส่งผลกระทบโดยตรง ปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำนะคะ คือการขาดแคลนน้ำเป็นปัญหาที่สำคัญเกิดขึ้นทั้งในเมืองชนบท มักเกิดในฤดูแล้งที่ต้องการใช้น้ำในปริมาณมาก เกิดจากฝนตกน้อย ขาดการวางแผนในการใช้น้ำที่ดี ลักษณะพื้นที่ไม่เหมาะสม ป่าไม้ถูกทำลาย เกิดมลพิษทางน้ำ ผลกระทบคือ การขาดน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ขาดที่อยู่อาศัยให้สัตว์น้ำ การคมนาคมไม่สะดวก เกิดมลพิษทางน้ำค่ะ
ปัญหาทรัพยากรน้ำ การเกิดน้ำท่วม โดยปกติมักเกิดขึ้นในฤดูฝน เนื่องจากมีน้ำมากเกินไป เมื่อแหล่งน้ำจากธรรมชาติไม่สามารถรับไว้ได้ ก็จะทำให้น้ำเอ่อล้นฝั่งลำน้ำขึ้นมา ทำให้เกิดความเสียหายแก่ชุมชนและพื้นที่เกษตรกรรม สาเหตุเกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน หรือหิมะละลายอย่างรวดเร็ว การระบายน้ำไม่ดี ป่าไม้ถูกทำลาย ไม่มีพืชดูดซับน้ำ เมื่อฝนตก น้ำทะเลหนุนอาจเกิดจากแผ่นดินไหว หรือว่าภูเขาไฟระเบิด ผลกระทบพืชผลทางการเกษตรถูกทำลาย เกษตรกรได้รับความเสียหาย อาคารบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้างถนนได้รับความเสียหาย ทำให้ประชาชน สัตว์เลี้ยงล้มตายเนื่องจากถูกน้ำพัดและเกิดโรคระบาดภายหลังน้ำท่วม และเกิดการพังทลายและการกัดเซาะของดินอย่างรุนแรง
สำหรับน้ำขาดคุณภาพนะคะ แหล่งน้ำผิวดินที่เหมาะสมกับการใช้เพื่ออุปโภคบริโภคมีเพียงแค่ร้อยละสี่สิบเท่านั้น นอกจากนี้จะต้องผ่านการฆ่าเชื้อและคัดกรองก่อนนำมาอุปโภคบริโภค ตัวบ่งชี้ตัวบ่งชี้การขาดคุณภาพของน้ำ สมบัติทางกายภาพของน้ำ เช่น กลิ่น สี หรือความขุ่นของน้ำค่ะ สมบัติทางเคมีของน้ำ เนื่องจากมีแร่ธาตุและสารประกอบต่างๆ อาจมีพิษอันตรายต่อร่างกายไม่มากก็น้อย เช่น คลอไรด์ ทองแดง เหล็ก หรืออลูมิเนียม บางชนิดเป็นอันตรายมาก เช่น สารหนูหรือว่าไซยาไนด์ค่ะ สมบัติทางชีวภาพ เช่น พวกเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่ในน้ำ เป็นสาเหตุของโรคที่เกิดทางน้ำ เช่น อะฮิวาโตกโรค หรือว่าโรคทางเดินอาหารค่ะ ดัชนีในการตรวจสอบคุณภาพของน้ำเรียกว่า Dissolved Oxygen หรือว่า ดี โอ หมายถึงปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ ซึ่งได้มาจากบรรยากาศหรือว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำแปรผกผันกับอุณหภูมิและความเข้มข้นของแร่ธาตุ ถ้าอุณหภูมิของน้ำและความเข้มข้นของแร่ธาตุสูง ก็จะทำให้ออกซิเจนละลายในน้ำน้อยลง น้ำในธรรมชาติทั่วไปมีค่า ดี โอ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตร ส่วนค่า ดี โอ ต่ำกว่า สาม ถือว่าน้ำเน่าเสีย ส่วนเครื่องที่เราใช้วัดค่า ดี โอ นะคะ คือเครื่องที่เรียกว่า ดี โอ meter ค่ะ
ดัชนีที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ Biochemical Oxygen Demand หรือตัวย่อคือ บี โอ ดี นะคะ หมายถึงปริมาณออกซิเจนที่จุลินทรีย์ในน้ำใช้ในการย่อยสลายของสารอินทรีย์ในน้ำ ตามมาตรฐานสากลจะวัดคำ บี โอ ดี ภายในเวลา ห้า วันที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จึงเรียกว่า บี โอ ดี ห้า ถ้าแหล่งน้ำใดมีค่า บี โอ ดี สูงแสดงว่าความสะอาดของน้ำยิ่งลดลงค่ะ แนวทางการจัดการทรัพยากรน้ำ ปลูกจิตสำนึกในการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะคะ เช่น การช่วยกันประหยัดการใช้น้ำในกิจกรรมที่ไม่จำเป็น การวางแผนในการใช้น้ำเพื่อให้เพียงพอต่อกิจกรรมต่างๆ ตลอดฤดูกาล เช่น ทำแท้งน้ำ ขุดบ่อ การที่น้ำใช้แล้วมาใช้ใหม่ เช่น นำน้ำที่ผ่านการล้างภาชนะจากการรดน้ำต้นไม้หรือล้างพื้น การแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำนะคะ โดยอาจใช้วิธีการแยกทำลายสิ่งสกปรกในรูปสารละลายและที่ไม่ใช่สารละลายให้หมดไป บำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการชีววิทยาและทางเคมีวิทยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ